จากนั้นเราก็เอากุญแจแบบ wave key นะครับเสียบเข้าไปช่องนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็บิดแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับ ซึ่งไม่ต้องตกใจนะครับว่าสัญญาณขโมยจะทำงานนะครับ สวัสดีนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Honda Smart Drive Channel ครับ กับผมกอล์ฟอาทรครับ ที่ปรึกษาการขายและครูฝึกประจำโชว์รูม Pattaya Honda ครับ สำหรับ Honda Smart Drive ใน อี พี นี้นะครับ จะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับ All New Honda Civic ใน Generation ที่ สิบเอ็ด ให้มากขึ้นกันนะครับ โดยจะนำเสนอนะครับฟังก์ชันนะครับที่คนที่เป็นเจ้าของต้องรู้นะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กับ All New Honda Civic นะครับใน Generation ที่ สิบเอ็ด นะครับ และรถที่อยู่ข้างหลังก๊อฟนั้นก็คือ Civic ในรุ่น อี แอล Plus สีขาว Platinum White Pearl Honda Smart Drive ใน อี พี นะครับจะพาทุกท่านมารู้จักกับฟังก์ชันที่ใช้ในยามฉุกเฉิน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นเชิญชมได้เลยครับ ฟังก์ชันแรกนะครับที่จะใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ ก็คือการปลดล็อกรถนะครับด้วยกุญแจมาตรฐานนะครับแบบ wave key ที่อยู่ภายในกุญแจรีโมทแบบ Honda Smart Key นะครับ ในกรณีที่รีโมทแบตหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ดีไซน์ของมือจับประตูของ Civic ใน Generation ที่ สิบเอ็ด นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามือจับประตูนั้นถูกดีไซน์นะครับให้มีความเรียบหรูนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ไม่มีช่องเสียบกุญแจนะครับ หรือว่าปุ่มในการ ล็อกรถเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีในการปลดล็อกรถยังไงนะครับ เดี๋ยวเชิญชมได้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เรานำกุญแจมาตรฐานนะครับออกมาจากกุญแจรีโมทก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะสังเกตว่าจะมีสวิตช์นะหรือปุ่มนะครับนะครับ ให้กดปุ่มแล้วก็นำกุญแจนะครับ ซึ่งอยู่ภายในออกมานะครับ แล้วก็ช่องในการเสียบกุญแจนะครับ นี่เลยครับ ด้านใต้นะครับ บริเวณมือจับประตูนั่นเองนะครับนะก็คืออยู่ตรงนี้เองนะครับ ซึ่งในการที่เราจะใช้กุญแจไขเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ ว่าจะทำให้สัญญาณการขโมยเนี่ยนะครับทำงานเป็นเสียงแตรรถนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็นำกุญแจแบบ wave key นะครับเสียบเข้าที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ ครับ จากนั้นเนี่ยให้เราบิดแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อปลดล็อกแล้วนะครับ เราก็ให้นะครับขึ้นไปบนรถนะครับพร้อมกับกุญแจ Honda Smart Key นะครับ ครั้งแรกเนี่ยให้เรากดปุ่มก่อนหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เอารีโมทนะครับ มาแนบแบบนี้นะครับ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม start ได้เลยครับ ก็จะสามารถ start เครื่องยนต์ได้แล้วก็สัญญาณการขโมยก็จะหยุดทำงานครับ การที่ใช้ในยามฉุกเฉินอย่างที่สองนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ start รถนะครับ ของรถยนต์ Honda Civic ใน Generation ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงฟังก์ชันนี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำเรื่องของระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะนะครับของ Honda นะครับ หรือว่า One Push Ignition System นะครับ ซึ่งก็คือปุ่ม Start Stop ตรงนี้นั่นเองนะครับ ในเรื่องของการใช้งานนั้นนะ ก็จะสามารถใช้งานด้วยกัน สี่ โหมดนะครับ โหมดแรกนะครับก็คือ Accessory Mode นะครับ ซึ่งก็คือการกดปุ่ม Start นะครับหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะสังเกตนะครับว่านะครับเราจะสามารถใช้งานวิทยุนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เสริมนะครับบางอย่างได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี หรือว่าช่องชาร์จไฟตอนหลังนะครับ แล้วก็ปุ่มซ้ายจะเป็นสีแดงนะครับ โหมดต่อมานะจะเป็นโหมด on นะครับ ก็คือการกดปุ่มครั้งที่สองนะครับ โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ รวมถึงมาตรวัดนะครับ ก็จะแสดงแล้วก็ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนในการใช้รถนะหรือว่าต้องการสตาร์ทรถนะครับเมื่อเรามีนะครับกุญแจ Honda Smart Key นะครับอยู่กับตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เรานับเหยียบแป้นเบรกนะครับค้างไว้นะครับจากนั้นเนี่ยกดปุ่ม start หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะสามารถสตาร์ทรถได้นะครับ และโหมดที่สี่นะก็คือโหมด off หรือว่าเป็นการดับเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ก็คือในการดับเครื่องยนต์นั้นนะครับ ก็คือตำแหน่งเกียร์จะต้องอยู่ที่ตำแหน่ง P นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม ดับเครื่องยนต์หนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นการดับเครื่องยนต์นะครับ และในยามฉุกเฉินนะครับที่เราไม่สามารถที่จะเหยียบแป้นเบรกได้นะครับ รถยนต์ Honda Civic ในเจเนอเรชันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสตาร์ทรถ โดยไม่ต้องเหยียบแป้นเบรกได้เช่นกันนะครับวิธีการนะครับก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรากดปุ่ม Start มาที่ Accessory Accessory Mode ก่อนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ ครั้งที่สองนะครับค้างไว้นาน สิบห้า วินาทีนะครับ และเมื่อเรา กดค้างไว้จนกระทั่งครบ สิบห้า วินาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทขึ้นมาได้นะครับ แบบนี้ครับง่ายมากๆเลยครับ ฟังก์ชันที่ใช้ในยามฉุกเฉินอย่างที่สามนะครับ ก็คือในกรณีที่เราจำเป็นที่จะต้องจอดรถซ้อนคันนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาที่เราดับเครื่องยนต์เนี่ยครับเราจะต้องดับเครื่องยนต์ในตำแหน่งที่เป็นเกียร์ P นะครับ ซึ่งในตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งเกียร์เนี่ยมายังตำแหน่งเกียร์ N หรือเกียร์ว่างได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะเราจำเป็นที่จะต้องใช้กุญแจมาตรฐานนะครับ ซึ่งอยู่ภายในกุญแจรีโมทนะครับ Honda Smart Key นะครับในการปลดเกียร์ว่างหรือว่าทำการ shift lock นั่นเองนะครับ โดยตำแหน่งของช่องปลดล็อกเกียร์นะครับ หรือว่าช่อง shift lock นั้นนะครับ ก็จะถูกดีไซน์ให้มาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เราก็ใช้กุญแจนั้นนะครับเสียบเข้าบริเวณช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็กดนะครับ จากนั้นเนี่ยก็กดปุ่มที่หัวเกียร์นะครับ แล้วก็เลื่อนมายังตำแหน่งเกียร์ว่างหรือเกียร์ N นะครับ เพียงเท่านี้นะครับรถของเราก็จะสามารถที่จะเข็นหรือว่าเลื่อนได้แล้วนะครับ และเมื่อนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเข้ามาใช้รถใช้รถนะครับ หรือว่าสตาร์ทรถนะครับในรอบในครั้งต่อไปนั้นนะครับ ก็ในตำแหน่งเกียร์ N นะครับ เราสามารถที่จะสตาร์ทรถได้เช่นกันนะครับ หรือเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราอาจจะเลื่อนมายังตำแหน่งเกียร์ P ได้เลยนะครับ จากนั้นก็เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม start นะครับ แต่ก็แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ว่าก่อนที่เราจะดับเครื่องยนต์เพื่อที่จะทำการปลดเกียร์ว่างหรือว่า shift lock นั้นนะครับ เราอย่าเผลอนะครับ เข้าเบรกมือนะครับผม และสำหรับใครนะครับที่เป็นเจ้าของรถยนต์ Honda Civic แบบ Turbo อาร์ เอส นะครับ นอกจากนะครับจะได้ Honda Smart Key แบบนี้แล้วนะครับ ก็อย่างนี้เลยครับ เพิ่มความเท่นะครับ แล้วก็ smart นะครับให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับกับ Honda Smart Key Card นะครับ ซึ่งฟังก์ชันในยามฉุกเฉินที่เราได้แนะนำไปนะครับก็สามารถใช้กับ Honda Smart Key Card ได้เช่นกันนะครับเพราะว่านะครับทางด้านหลังเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับ ก็จะมีสวิตช์เล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดันไปด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถนำนะครับกุญแจมาตรฐานแบบ Web Key นะครับ ออกมาใช้ในการ ปลดล็อกนะครับ หรือว่าปลด Shift Lock ได้เช่นกันครับ และที่เพิ่งจบไปนั้นนะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับของรถยนต์ All New Honda Civic นะครับ ที่ Honda Smart Drive ได้นำมาฝากทุกท่านนะครับ หวังว่านะครับใครก็ตามนะครับที่ได้เป็นเจ้าของ All New Honda Civic แล้วนะครับจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันเป็นกำลังใจให้ก๊อฟนะครับโดยการกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ และหากไม่ต้องการพลาดคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับ อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับ Honda Smart Drive ใน อี พี ต่อไปนั้นนะครับ จะนำเรื่องอะไรมาฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก๊อฟและ Honda Smart Drive ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ